สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทัดพารวยครับ มื้อนี้มีแนวทางเด็ดๆ มาฝากนะครับผม ของน้องปริศนานะครับผม คอยเรียกจังสีนะครับผม ให้เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ครับผม ไอ้ย่างเข้าบ้านมานะครับ ไอ้น้องบอกว่า พ่อเอาเลขบ่ ซั่นนะครับผม ก็เลยได้คลิปมาฝากนะครับผม FC ทั้งหลายนะครับผม ครับผม ไปรับชมกันเลยครับ เลขออกตัวใด
มันออก 3
ฮะ
มันออก 3
83 แม่นบ่
แม่น
ถืกบ่
ถืก
ถืก
ถืกแน่นอนแม่นบ่
ถืกแน่นอน จักเปอร์เซ็นต์
200 เปอร์เซ็นต์
ฮะ
200 เปอร์เซ็นต์
มาแต่ไส
จักเปอร์เซ็นต์ก่อน ว่าหนังแห้งๆ เร็ว ว่าแห้งๆ
เปอร์เซ็นต์
ฮะ
เปอร์เซ็นต์
08 เซน
0 เปอร์เซ็นต์จังไหน
0 เปอร์เซ็นต์บ่
เออ FC สิซื้อถืกบ่ 0 เปอร์เซ็นต์มานี่แม่
ซื้อถืก
ซื้อถืก
200 เปอร์เซ็นต์
89 เตี้ย อ๋อ ครับผม สำหรับแนวทางนะครับผม ไอ้
เมื่อกี้มันบอกเขา 09 เด้
ฮะ
เมื่อกี้มันบอกเขา 09
เมื่อกี้บอก 09 บ่
09
09 ออกบ่ หึ 09 ออกบ่ครับ
ออก
ออก
09 กับ 83
ออก ออกแท้บ่
ออกแท้อยู่
ออกแท้อยู่
คันออกแม่นิ่มสิซื้อ ลาสิเอาหยัง รถแมคโครบ่
เอา
เอารถแมคโครกับ
ดำน้ำ เอารถดำ
เอารถดำนำ
รถดำนำ
ให้ไอ้เก่านำว่าซั่น เอารถดำให้ไอ้เก่านำว่าซั่น
บ่ ว่าให้ไอ้เก่า
ครับ
กลางคืน
ออกตอนคืน เลขหยังจะออกตอนคืน หึ เลขอะไรออกตอนกลางคืน ครับผม สำหรับแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ครับผม สำหรับแนวทางนะครับที่น้องให้มานะครับผม 89 09 83 นะครับ หรือว่าจะตัดเลน 79 76 06 86 80 ก็ได้ครับ ครับผม เลขกันก็จะมี 72 73 นะครับผม ใครไอ้ความคิดเห็นนอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม ของเด็กปริศนานะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ